รายวิชาวิทยาการคำนวณป สี่ โดยคุณครู Nattawut Wayopat หรือคุณครูน็อตนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูขอนำเสนอหัวข้อชื่อเรื่องว่า ซอฟต์แวร์นะครับ มาดูกันซิว่า ซอฟต์แวร์นี้คืออะไร ซอฟต์แวร์นะครับ ความหมายของซอฟต์แวร์ก็คือ ชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ใช้ควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเอง ซอฟต์แวร์นั้นนะครับจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือซอฟต์แวร์ระบบหรือ System Software ประเภทที่สองก็คือซอฟต์แวร์ประยุกต์หรือ Application Software นั่นเอง ซอฟต์แวร์ระบบเป็นยังไงนะครับ มาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือซอฟต์แวร์ที่ช่วยจัดการระบบเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันก็คือการแสดงผลบนหน้าจอ แล้วก็การรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์ แล้วก็ระบบปฏิบัติการนั่นเอง ตัวอย่างของซอฟต์แวร์นะครับ ฝั่งซ้ายก็คือระบบปฏิบัติการ Windows ระบบปฏิบัติการ Windows นี้จะพบเห็นทั่วไป ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ตามสำนักงานต่างๆ หรือคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่นักเรียนเคยใช้งานกัน ส่วนระบบปฏิบัติการตัวที่สองก็คือ Mac โอ เอส ระบบปฏิบัติการนี้จะพบเห็นในเครื่องของ Apple หรือว่าเครื่อง Mac นั่นเองนะครับ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ก็คือโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมา ให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราต้องการ นะครับ มาดูโปรแกรมแรกก็คือโปรแกรม Microsoft Word ก็คือเป็นโปรแกรมทำรายงาน หรือโปรแกรมประมวลผลคำนั่นเอง โปรแกรมที่สองก็คือโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ทำตารางคำนวณ ส่วนโปรแกรมที่สาม ก็คือโปรแกรม Microsoft PowerPoint จะเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับ นำเสนอหรือว่าทำ Presentation ต่างๆ นั่นเอง สำหรับวันนี้เนื้อหาที่ครูสอนก็คือบอกให้รู้ถึง ความหมายของซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ประเภทของซอฟต์แวร์ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สอง ประเภทก็คือซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์ระบบก็จะเป็นโปรแกรมแรกที่เราเปิดเครื่อง คอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วก็จะพบเห็นหน้าตาต่างๆของโปรแกรม ที่สามารถให้เราใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ง่ายขึ้น ซอฟต์แวร์ประเภทที่สองก็คือซอฟต์แวร์ประยุกต์ที่ถูกเขียนขึ้นมา ให้ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งเฉพาะด้านนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนแยกให้ออกนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี สวัสดีครับ